สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพามาดูปุ๋ยสูตรไนโตรเจนสูงนะคะสำหรับเอาไว้ผสมรดน้ำต้นไม้แบบนี้ที่เรามีใช้ตลอดนะคะนี่ค่ะ วิธีที่ทำให้เรามีใช้ตลอดนะคะ ก็คือเราทำนี่ค่ะ ปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ แล้วเวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ น้ำก็ที่ลงมาเนี่ยก็คือน้ำปุ๋ยนี่เลยค่ะ สูตรนี้ก็คือเราก็จะเอาไปรดน้ำต้นไม้ของเราได้ทุกวันเลย ส่วนในตะกร้านี่ก็รอเดือนหนึ่งนะคะ ให้ย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำตัวนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้กันค่ะ อันนี้นะคะเราจะไปผสมกับ เนี่ยค่ะ เอาไปผสมกับ น้ำเปล่าหรือว่าเอาไปอันนี้จะเอามาผสมกับน้ำซาวข้าวค่ะ นี่ค่ะ ผสมเลย หนึ่งกระแป๋งนะคะ แล้วก็ผสมเจือจาง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักรดต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ นี่ขึ้นเต็มเลย อันนี้ก็คือ เม็ด ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ก็พริกค่ะที่เราปลูกไว้ ผักสลัด นี่นะคะ ผักสลัด ก็รดแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยมี เนี่ยค่ะ น้ำปุ๋ย สูตรไนโตรเจนสูงก็คือในปุ๋ยสูตรนี้ก็คือจะช่วยบำรุงพวกใบ ทำให้ใบงามค่ะ พวกผักกินใบนี่เยี่ยมเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้เราวันนี้เรารดสายๆหน่อยนะคะ จะเห็นว่าแดดเริ่มแรงแล้ว แต่จริงๆรดตอนเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ ผักงามนี่นะคะ ผักสลัด ก็ยังงามขนาดนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นพวกไม้ใบก็คือเขาจะชอบมาก ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอา วิธีนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ที่บ้านได้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวปุ๋ยหมักในตะกร้าเราจะทำคลิปให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวที่เหลือๆเนี่ย เราก็เอามารดน้ำต้นไม้หรือว่าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ แต่อันนี้ที่บ้านเราหุงข้าวทุกวัน แล้วก็มีน้ำซาวข้าวทุกวัน เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปรดน้ำผักต้นไม้ที่บ้านกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ